นี่ก็สวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับทุกท่าน เราก็จะพามาชมบรรยากาศทิวทัศน์ที่นี่นะครับ
อันนี้ท่าเรือนะคะพายตามผ้าเขียวขึ้นมาครับ แล้วก็เบี่ยงซ้ายมาจะเจอสะพาน จากนั้นก็ลอดใต้สะพานมาได้เลย พอถึงตรงเนี้ยค่ะ ลอดมาแล้วสามารถจอดเรือเพื่อขึ้นมาถ่ายรูปบนสะพานได้ พอถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ลงเรือมาตามผ้าเขียวมาเรื่อยๆ อ้อมขวาผ่านบึงบัวนะคะ แล้วก็จะมาจบที่ท่าเดิม
โอเคครับ
นะคะอันนี้เบอร์ฉุกเฉินนะพี่ถ่ายไปด้วยนะ
โอเคครับผม
นี่ครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เราจะ พายเรือนะครับเขาจะมีเรือมาให้นะทุกคนประมาณนี้นะครับ เรือเขาจะพายมาให้นะครับ เราจะขึ้นตรงนู้นนะครับทุกท่าน ก็เตรียมเรืออยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ชูชีพ ในการพายเรือทุกครั้งนะครับ วันนี้ชูชีพเขาก็มีมาให้นะครับ ส่วนของผมไซส์ใหญ่สุดก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าจะเป็นไซส์เล็กนะครับ นี่ครับก็มีสีส้มกับสีดำนะครับ แต่สีดำนี่เหมือนจะเป็นอัปเดตใหม่นะฮะ เพราะเมื่อก่อนที่ผมเคยพายก็จะเป็นสีส้มนะครับ นี่เขาก็จะเตรียมเรือให้นะครับ บรรยากาศดีนะครับวันนี้ อัปเดตใหม่เลยนะครับปี2569นะครับ
วางบนเรือเลยค่ะ
นี่ครับเขาจะมี
วางข้างหน้าเราโทรศัพท์
ไม้พายให้แล้วก็เรือ
ในกระเป๋ากางเกงว่ากระเป๋ามันเป็นค่ามันจะลืม เอาวางบนเรือเลย
ก็มีโทรศัพท์
วางบนเรือยิ้มวางบนเรือ
อะไรเตรียมไว้นะครับ
ไปยังอ่ะ
นี่ครับเขาก็พายประมาณนี้นะครับ บรรยากาศสวยมากเลยนะครับทุกท่าน เรือของผมก็จะเป็นเรือลำสีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับเขาจะเตรียมไว้ให้ประมาณนี้นะครับถ้าท่านละ50ใช่ไหมครับถ้าเรือคนละเท่าไหร่นะ
อะไรคะ เรือลำละ100
ลำละ100ใช่ไหมแล้วถ้าคนเดียวก็100เหมือนกันใช่ไหมครับ โอเคขอบคุณครับประมาณนี้นะครับทุกท่าน พี่ๆเขาก็ทำความสะอาดเรือทำอะไรให้นะครับ โอเคครับไปลุยกันเลยนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ บรรยากาศของเรานะครับนี่ทิวทัศน์วิวประมาณนี้นะครับทุกคน สวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับนี่ก็มีระวังน้ำลึกนะครับตามผ้าเขียวที่เขาแจ้งนะครับ นี่ก็มีผ้าเขียวให้นะครับนี่เขาจะบอกสัญลักษณ์สีเขียวนะครับแล้วก็พายไปตามทางเลยนะครับทุกท่าน โอเคครับลุยกันเลยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับทุกท่านนะครับวิวสวยมากๆเลยนะครับ นี่ก็มีตามร่องเรือเลยนะครับ จะเป็นร่องของเรือนะครับที่เรา พายกันไปนะครับ นี่ครับโอ้ก็มีนักท่องเที่ยวหลายท่านนะครับ ที่มาเที่ยวพักผ่อนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นนะ แต่ถ้าคนมีอายุหน่อยก็จะไม่ค่อยมีนะครับ เนื่องจาก ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะครับ ในการพายเรือนะครับ นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ธงเขียวนะครับ ที่เราพายกันไปเรื่อยๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสะพานนะทุกคนนะครับ ช่วงนี้น้ำลดนะครับ ก็จะมีธงแดงก็คือไม่สามารถพายไปได้นะครับ เนื่องจากน้ำค่อนข้างตื้นนะครับ เราก็จะพายไปเรื่อยๆเลยอย่างนี้เลยนะครับผม อันนี้เขาจะเขียนป้ายว่าสะพานลักษเม็ดนะครับ นี่ครับสะพานด้านหน้าเลยนะครับ ทุกท่าน อันนี้บัวสวยนะครับ ช่วงนี้นะครับ บัวออกค่อนข้างสวยนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนมกรานะครับ วันที่ 19นะครับ ที่ผมมาทำคอนเทนต์ถ่าย ลง YouTube ให้นะครับ ดูบรรยากาศนะทุกคนก็ เป็นการรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดระยองนะครับเป็นสวนพฤกษศาสตร์นะครับ โอเคครับผมไปต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับ สามารถขึ้นไปถ่าย รูปได้เลยนะครับ ด้านบนนะครับ นี่เราก็จะลอดกันไปนะครับ ทุกท่าน ติดนะครับ เนื่องจาก <laughs> น้ำตื้นนะครับ สงสัยต้องลงไปเข็นนะครับนี่ อันนี้ติดเลยนะครับนี่
พี่เข็นมาค่ะ
เดี๋ยวผมจะเข็นเรือไปนะครับ นี่ก็เป็นวิวระหว่างทางนะครับ ที่เราพายไปนะครับ ช่วงนี้น้ำตื้นนะครับ เนี่ย นี่นะครับ น้ำก็จริงๆถ้าน้ำขึ้นก็จะอยู่ประมาณต้นของอะไรก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยครับจะเป็นคราบสีดำๆอยู่นะครับ แต่ตอนนี้น้ำลดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่บัวสวยมากๆเลยครับทุกท่าน โอเคครับ อันนี้เขาจะมีป้ายบอกนะครับ เป็นเส้นทางเรือคายักนะฮะ นี่ครับก็จะมีธงอะไรบอกหมดนะครับ แต่น้ำตื้นจริงครับทุกท่าน วันที่ 19 มกรานะครับ ปี 2569 นะครับ อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ นี่ครับ แต่บัวสวยมากๆครับ แต่ถ้าผมแนะนำมาแนะนำเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ จะ work นะครับ เพราะว่า น้ำค่อนข้างเยอะแล้วก็พายเรือค่อนข้างง่ายนะครับ ตอนนี้ผมพายเรือแล้วก็รู้สึกว่าติดพื้นมากๆเลยนะครับ เพราะพื้นค่อนข้างต่ำนะครับ ในการพายเรือนะครับ ถ้าผู้ชายหนักๆ2คนนี่ก็น่าจะติด ท้องเรือนะครับ ผมว่าดินติดท้องเรือนะครับ ผมมาช่วงประมาณ 4:30แล้วนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ผม พระอาทิตย์ตกสวยมากครับ อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะตกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บบรรยากาศให้ดูเป็น คร่าวๆเบื้องต้นนะครับ นี่ครับเส้นทางเรือคายักนะครับ เขาบอกชัดเจนนะฮะตามทางตามจุดเลยนะครับนี่บรรยากาศสวยมากๆเลยนะครับ ทุกคนเข้ามา ระหว่างกลางทางแล้วนะครับ นี่ครับวิวทิวทัศน์นะครับ ทุกคน ป่าชายเลนนะครับ สวยงามมากๆครับ เส้นทางเรือคายักต่างๆเขาก็จะบอกนะครับ นี่นะครับ เป็นเส้นทางเรือคายักนะครับ ก็จะเป็นทางค่อนข้างซอกแซกนิดหนึ่งนะฮะ ธงเขียวก็จะบอกตามตลอดทางนะครับ ในการพายเรือนะครับ นี่ครับวิวบรรยากาศสวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับผมไปกันเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกท่าน ก็จะถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับนี่ธงเขียวเขาประมาณนี้นะครับ เราก็จะให้ เราพายตามธงเลยนะครับ ส่วนด้านในนี้นะครับ ก็มีหลาย ๆ ท่านเข้าไปถ่ายรูปกันนะครับ เก็บบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ก็สามารถเดินไปถ่ายได้นะครับ ในเขตที่น้ำตื้นๆนะครับ นี่นะฮะ ด้านในประมาณนู้นเลยนะทุกคนผมก็พายเรือไปต่อนะครับ เก็บบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะครับ ผม อันนี้ที่เขาแจ้งตอนแรกนะทุกคนที่เป็นธงส้มธงแดงนี่นะครับ ก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ เนื่องจากน้ำตื้นนะครับ เข้าไปนี่ติดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าหน้าฝนสามารถเข้าไปได้นะครับ ก็จะเป็นแบบแนวทรงวงกลมนะครับพายเข้าแล้วก็พายออกนะครับ นู่นด้านในนะครับ เดี๋ยวไงผมก็ ถ่ายโดรน เก็บบรรยากาศให้ดูอีกทีนะครับ เบื้องต้นนี้เราก็ตามผ้าธงเขียวไปก่อนนะทุกคน นี่ครับมา ไปกันเรื่อยๆเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม นี่นะครับ ผมก็ใช้เวลาพายกันแป๊บเดียวนะครับ ก็ถึงทางออกกันแล้วนะครับทุกท่านเขาจะเขียนเป็นทางออกนะครับ เป็นทางออก ทางเส้นทางเรือคายักนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นบึงบัวล้วนๆเลยนะครับ ทุกท่านนะครับ ด้านที่เราไปด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นบึงบัวสวยๆเลยนะครับ โอเคครับนี่ประมาณนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ รีวิวบรรยากาศให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางสุดท้ายนะครับ ที่เราจะออกสู่ปากทางแล้วนะครับ ก็จะเป็น บัวก็จะเป็น อยู่ประมาณนี้เลยนะครับโซนๆประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับเราก็จะระหว่างกลางนะทุกคน เดี๋ยวยังไงได้เห็นภาพบินโดรนนะครับ จะเห็นภาพทิวทัศน์ในมุมกว้างนะครับ นี้ผมก็ถ่ายที่ราบให้ดูเบื้องต้นนะครับ ในการที่เรารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวจริงนะครับ แบบเรียวๆเลยนะครับ ทุกท่าน นี่นะครับวิวทิวทัศน์สวยมากๆเลยนะครับ ทุกท่าน บรรยากาศดีสุดๆนะครับ ช่วงนี้ก็ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมง 20 นาทีแล้วนะครับ วิวสวยมากๆเลยนะครับ ลมเย็นด้วยนะครับ เนี่ยพายโต้ลมด้วยนะครับ พายค่อนข้างยากเลยนะครับ ช่วงนี้นะ นี่ครับ น้ำนิ่งๆเลยนะครับ พายไปเรื่อยๆนะครับรีบพายเหนื่อยมากเลยนะ เราจะพายกันไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ ผม นี่นะครับ เป็นเส้นทาง ถึงปากทางอ่าวแล้วนะครับ ที่เราพายนะครับลมค่อนข้างแรงนะครับพายยากมากๆเลยนะครับ ทุกท่าน โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ผม นี่นะครับ เราพายโต้ลมนะทุกคนพายกันไม่ไปเลยนะครับ ติดอยู่ตรงนี้ประมาณ15 นาทีได้แล้วครับเนี่ย ลมแรงมากๆครับ ดูกระแสน้ำครับ ทุกคน โหนี่พายโต้ลมเหนื่อยสุดๆครับ โหกว่าจะถึงอีกนะอีกพักใหญ่เลยนะครับ นี่ อีกประมาณ500 เมตรได้นะครับ โอ้ยพายแบบโต้ลมสุดๆเลยครับผม โอเคครับ เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โหยเหนื่อยมากๆเลยทุกคนพายโต้ลมนะครับ สุดๆเลยนะครับ ผม นี่ครับเดี๋ยวเทียบเอาเรือเทียบจอดกันนะครับ ผม โอเคครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นกันก่อนนะ เราก็มาถึงวันที่เรียบร้อยนะครับ เอา เสื้อชูชีพคืนนะครับ ไว้ที่เดิมนะครับทุกท่าน นี่ครับ เสื้อชูชีพเก็บไว้ที่เดิมนะครับ โอเคผมก็จบทริปประมาณเท่านี้นะทุกคนเดี๋ยวยังไงก็ไปดูภาพบินโดรนต่อนะครับทุกคนใครจะมาเที่ยว ช่วงนี้ก็น้ำค่อนข้างน้อยนะครับตามที่รีวิวในคลิปให้ดูนะครับก็ แนะนำมาช่วงหน้าฝนนะครับน้ำจะเยอะแล้วก็วิวก็ จะค่อนข้างสวยมากกว่านี้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็กราบราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ไปครับผม
ทุกท่านนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเส้นทางนะทุกคน ของสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะทุกคน คลิปนี้ผมจะไม่ได้กอนะทุกคนจะใช้เวลาพูดประมาณสัก 3-4 นาทีนะทุกคนก็ฟังกันสักนิดนึงนะครับก็ นี่ครับเป็นเส้นทางพายเรือของเรานะทุกคนนะครับถ้าบินโดรนนี่เราจะเห็นภาพมุมสูงค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับทุกท่าน นี่ครับเส้นทางของเราก็จะไปประมาณนี้เลยนะครับทุกท่านนะฮะ ดูโดรนดูภาพทิวทัศน์ดูบรรยากาศด้านบนนะฮะดูมุมสูงนะครับเข้าใจง่ายสุดๆเลยนะครับทุกท่าน นี่ครับด้านนั้นเห็นไหมครับมันจะเป็นสะพานที่ผมลอดไปนะครับ ช่วงคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เรา เรือติดนะครับนี่ครับเราก็จะพายไปตามเส้นทางนี้เลยนะครับนี่ครับเขามีเส้นทางของเขาบอกนะทุกคน เผื่อท่านใดมานะครับก็ดูเป็นแนวทางหรือ guideline ได้เลยนะครับทุกท่าน นี่ครับผมก็จะบินโดรนเป็น step เลยนะครับเป็น เส้นทางไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะครับดูคลิปของผมจบนี่นะครับเข้าใจเส้นทางการเดินเรือคายักเลยนะทุกท่านนะฮะ นี่ก็พายไปประมาณนี้นะครับเส้นทางเขาก็ จะคดเคี้ยวกันนิดนึงนะครับทุกท่านนี่ครับบรรยากาศ ดีมากๆเลยนะทุกคนนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะทุกคนถ้ามาช่วงหน้าฝนนะครับก็จะได้ feel แบบว่าน้ำเต็มเลยนะทุกคนนะครับพายเรือกันง่ายๆเลยนะครับทุกท่าน นี่ครับมันจะเป็นวงกลมนะครับทุกท่าน ส่วนตรงนี้นะทุกคนนะครับที่เป็นธงสีส้มนะทุกคนมันจะเป็นที่แบบว่าเรือไม่สามารถเข้าได้นะครับเนื่องจากน้ำมันตื้นนะครับทุกท่าน วิวก็จะพายเป็นวงกลมนะครับพายเข้าไปดู ในด้านในนะทุกคนไปถ่ายรูปยืนถ่ายอะไรประมาณนี้นะครับจะเป็นป่า กงกลางด้านในเลยนะครับทุกท่าน โอเคครับตามเส้นทางหลักนะครับเราก็ไปกันต่อเลยนะครับทุกคน นี่ครับบินโดรนดูนะครับนี่ก็จะสู่ ทางออกแล้วนะครับจุดนี้ที่เป็นทางออกที่ป้ายด้านหน้า นะครับที่มีคลิปก่อนหน้านี้ให้ดูนะทุกคนคลิป ป้ายออกไปนะครับ เราก็บินกันไปนะครับดูทิวทัศน์ด้านบนนะทุกคนนะฮะ บัวเต็มเลยนะทุกคนนะครับบัวสวยมากๆเลยนะครับสังเกตไหมครับที่อื่นไม่ค่อยมีนะครับมีแต่ที่นี่นะครับเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตนะครับดูจากภาพมุมสูงนะครับนะฮะ ก็มีนักท่องเที่ยวเขาพายกันมาด้วยนะทุกคนนะครับพายกันไปหลายจุดนะครับ ก็ไปคนละทิศคนละทางนะทุกคนนะฮะ ใครอยากสัมผัสบรรยากาศธรรมชาตินะครับก็ลองมาดูได้เลยนะครับ สวนพฤกษาระยองนะทุกคนนะฮะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่รีวิวสั้นๆนะทุกคนนะครับให้ดูวิวภาพมุมสูงเข้าใจกันง่ายๆเลยนะทุกคนก็บินกันไปเรื่อยๆนะครับ พากกันเรียวๆแบบนี้เลยนะทุกท่านนะครับเข้าใจง่ายๆนะครับเนี่ย เส้นทางสุดท้ายนะทุกคนนะครับมันจะเป็นวิวสวยมากๆเลยนะครับถ้ามาหน้าฝนนี่ บัวจะเต็มมากกว่านี้อีกนะครับทุกท่านผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะผมมาทำ เป็นแนวทางเฉยๆนะทุกคนนะครับเป็น trip guideline นะทุกคนนะฮะ ก็มีอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะครับทุกคนก็ดูกันไปนะครับเส้นทางของเรานะทุกคนเนี่ยฮะ จะถึงเส้นทางออกแล้วนะครับ ถ้ามาช่วงแบบลมแรงๆนี่พายยากมากเลยนะครับตรงนี้นะครับทุกท่าน ผมก็พายโต้ลมกันพักใหญ่เลยนะครับณจุดนี้นะทุกคน ใช้เวลาพายอยู่ประมาณ40นาทีได้นะทุกคนนะครับ นี่ครับนี่ด้านบนนะฮะโอ้โหสวยมากๆเลยนะทุกคน ตามทางเลยนะครับตามแนวเรือเลยนะทุกคน เห็นไหมครับที่เป็นคลื่นๆนี่คือลมพัดแรงมากๆเลยนะครับทุกท่าน พายโต้ลมกันค่อนข้างยากเลยนะครับ ต้องช่วยกัน2คนนะครับถ้าคนเดียวนี่พายไปไม่ไหวจริงๆนะครับแต่เทคนิคของผมก็สามารถแอบ ในบัวได้นะทุกคนนะครับไม่ให้มันพายไป มากกว่านี้นะทุกคนนะครับไม่ให้มันไหลไปนะครับนี่ครับ เป็นคลื่นลมเลยนะครับเนี่ยโหพายยากสุดๆครับขนาดบินโดรนยังโต้ลมค่อนข้างแรงเลยนะครับ นี่เราก็มาถึงจุดนะครับจุด standby จุดแรกเลยนะทุกคนนะครับจุดนี้นะครับทุกท่าน ฝากไว้เป็นแนวทางนะทุกคนท่านใดสนใจก็ลองแวะเวียนมาเที่ยวกันดูได้นะทุกคนนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกท่าน